สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ <laughs> คุณผู้ชมงงไหมครับว่าไอ้แมว แมวป๊อปป๊อปเนี่ยมันมาจากไหนเว้ย เออ ตอนนั้นผมเปิดเฟซขึ้นมาตอนเช้าคุณผู้ชม ที่ผมเจอไอ้แมวบ้าดิเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว คือเฮ้ยเออคือเมื่อกี้ผมเล่นไว้สักแป๊บหนึ่งละเออกดได้สี่พันกว่า ไอ้เมื่อกี้มันเพิ่งได้ประมาณสิบสิบบีเองเว้ยก็สิบ billion อะประมาณ โอ้ มีดูคุณผู้ชม นี่ประเทศอะไรที่ที่หนึ่งวะ ประเทศ ไต้หวันประเทศไต้หวัน โอ้เยอะเยอะเกิน โอ้ ดูดูการเปลี่ยนแปลงตรงนี้คุณผู้ชม ที่มันเกมอะไรวะเนี่ย จุดมุ่งหมายมีแค่นี้เหรอ ถ้าเกิดเราได้ที่หนึ่งเราจะต้อง เราจะได้อะไรวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ผมไปเอ่อโหลด auto click มาครับคุณผู้ชม เอ่อไม่ได้โหลดหรอกไอ้นี่ไว้อยู่แล้ว <laughs> เราลองกดแล้วคุณผู้ชมเอ่อคุณผู้ชมฟังเสียงมันนะครับ <laughs> โอ้โคตรแสบหู ได้ยินว่า เออ เอ๊ กดไปกดมาแล้วมัน เหมือนแบบจะคิดอะไรออกคุณผู้ชม ถ้าเราลองกดเป็นทำนองเพลงจะได้ปะ เอาเอาผมผมผมจะให้คุณผู้ชมถ่ายนะครับทำนองเพลงนี้มันคือเพลงอะไร อ่ะ <laughs> ให้เวลายี่สิบวินะครับ เพลงอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย นั่นก็คือเพลง นี้ มันก็คือเพลงนี้นะครับคุณผู้ชม <laughs> นี่กูจะทำอะไรดีวะ งั้นคลิปนี้ผมมานั่งกดชิวๆแล้วกัน เพราะวันนี้ไม่มีอะไรทำ สอบก็สอบเสร็จแล้ว เออ ไป ออกไปไม่ต้องมาเล่นข้างในออกไป ไป เจ๊กูเลิกกดดีกว่ากูรำคาญแล้วคุณผู้ชม <laughs> ตอนนี้ผมรำคาญมันมากเลย เอ้ยเกมนี้ลูกเล่นอะไรนะกด เฮ้ยกด กดในคีย์บอร์ดก็ได้คุณผู้ชม เลขหนึ่งได้ป่ะ สองสามสี่ห้าหก กดได้ทุกปุ่มเลยคุณผู้ชม เอ้ย คุณผู้ชมถ้าเราเกิดกดพร้อมกันหลายๆปุ่มดูดิดูนะผมกดกดเอ้ยผมจะกดพร้อมกันสองปุ่ม เพิ่มทีละสองคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเรากดแม่งทุกปุ่ม <laughs> กดแม่งทุกปุ่มเราสมมติเรากดละทีละสามปุ่มได้ปะได้ ทีละสี่ปุ่มเลยได้ไหม สี่ปุ่มเออ ไม่ได้อยู่แต่ว่ามันคีย์บอร์ดมันจะไม่ไหวนะ โอ้ ช่างมันเถอะครับคุณผู้ชม เอาเป็นว่าคลิปนี้เดี๋ยวจะมา live stream กดทีหลังเอาแล้วกันเออไม่มีหาอะไรทำแล้วดูดิ